สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหนิงซ่างซู ทหารขั้นลึกลับระดับสูงสิบนายยกกล่องสมบัติเข้าไปในจวนซ่างซูห้ากล่องอ๋องวินุจวินและจางลั่วเฉินมาถึงห้องโถงก็นั่งรอพบหนิงซ่างซูอย่างสงบ รอประมาณครึ่งชั่วยามพ่อบ้านชราคนนั้นก็เดินเข้ามา แล้วกล่าวเสียงต่ำกับอ๋องวินอูหนึ่งประโยคอ๋องวินอูพยักหน้าแล้วลุกขึ้นหันไปกำชับกับจางลั่วเฉินว่า ลูกเก้าจะรอข้าที่นี่นะอย่าได้ไปไหนข้าจะไปพบกับหนิงซ่างซูก่อนอ๋องวินอูกับทหารขั้นลึกลับระดับสูงสุดที่ใส่เกราะสิบนายยกกล่องสมบัติห้ากล่องขึ้นแล้วไปยังห้องโถงใหญ่สีทองอร่ามของโจรซ่างซู ถึงจะบอกว่าเป็นห้องโถงใหญ่แต่ว่ากลับหรูหรายิ่งกว่าวังของประเทศวินอูจวินซะอีก บนพื้นปูด้วยหินหยกและยังมีทหารยืนอยู่ด้านข้างสนามสิบหกนายพร้อมสาวใช้หน้าตาสะสวยที่ยืนต้อนรับอยู่สองแถว อ๋องวินอูกุมมือคารวะหนิงซ่างซูพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า พบใต้เท้าซ่างซูนี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของประเทศวินอูจวิน หวังว่าใต้เท้าจะรับเอาไว้หนิงซ่างซูเป็นชายชราที่ผมและคิ้วเป็นสีขาวใส่ชุดขุนนางสีม่วงนั่งอยู่บนที่นั่งสีม่วงทองในมือถือแก้วหยกหนึ่งใบยิ้มน้อยๆแล้วกล่าวว่า ข้าก็คิดไว้อยู่แล้วว่าในไม่กี่วันเจ้าต้องมาหาข้าเจ้าหนุ่มดูเหมือนว่าการฝึกฝนของเจ้าก้าวหน้าขึ้นอีกแล้วหนิงซ่างซูมีอายุกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีแล้วการฝึกฝนลึกล้ำมากอ๋องวินอูมาอยู่ต่อหน้าเขายังไงก็นับว่าเป็นคนรุ่นหลัง ถึงแม้ว่าหนิงซ่างซูจะชราแต่ว่าดวงตาก็เป็นประกายแจ่มใสเหมือนกับดวงดาวสองดวงและมองการฝึกฝนของอ๋องวินอูได้หมด อยู่ต่อหน้าหนิงซ่างซูอ๋องวินอูไม่กล้ายกตนจึงรีบกล่าวว่า หากเทียบกับใต้เท้าซ่างซูแล้วการฝึกฝนเล็กน้อยนี้ของข้าจะนับว่าเป็นอะไรได้หนิงซ่างซูนั่งอยู่ด้านบนนิ่งราวกับภูเขา มีบุคลิกน่าเกรงขามมากพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า เจ้านั่งลงเถอะพวกเรามาค่อยๆคุยกันเมื่อกี้ข้าได้ต้อนรับอ๋องประเทศฮั่วหลง เขาเองก็อยากแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศเชียนซุยหนิงซ่างซูกล่าวอีกว่า องค์ชายคนนั้นของประเทศฮั่วหลงเป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถพรสวรรค์สูง อายุสิบเก้าปีก็ไปถึงขั้นลึกลับระดับสูงสุดแล้ว มีโอกาสมากที่จะเป็นจอมยุทธในรายชื่อขั้นลึกลับได้เขาอยากจะให้ข้าช่วยให้ลูกชายของเขาได้พบหน้ากับองค์หญิงสิบสามตามลำพังข้าเองก็ได้ตอบรับเขาไปแล้ว อ๋องวินอู่ขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าใต้เท้าซ่างซูจุดประสงค์ที่ข้ามาในครั้งนี้หนิงซ่างซูยิ้มแล้วกล่าวว่าข้าเข้าใจเจ้าเองก็อยากจะแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์ใช่ไหม หากว่าเจ้าสามารถเอาองค์ชายเจ็ดมาได้โอกาสจะยิ่งมากขึ้นแต่ว่าจากที่ข้าได้ยินมาเจ้าไม่ได้พาองค์ชายเจ็ดมาแต่กลับพาองค์ชายเก้ามาเกรงว่าโอกาสคงจะน้อยลงไปมาก อ๋องวินอูกล่าวว่าพรสวรรค์ขององค์ชายเก้าไม่ได้ต่ำไปกว่าองค์ชายเจ็ดขอแค่ให้เวลาเขาจะต้องสามารถเป็นจอมยุทธในรายชื่อได้แน่นอนหนิงซ่างซูส่ายหน้าพลางถอนหายใจแล้วกล่าวว่า เจ้าไม่ได้เข้าใจเลยว่าการแข่งแย่งครั้งนี้ดูเดือดขนาดไหนอ๋องของประเทศทั้งสามสิบหกประเทศในเขาเทียนหมอล้วนเอาองค์ชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาที่วังเชียนสุย ไม่เพียงแค่นั้นยังมีองค์ชายของบางประเทศ ที่ทรงเอาลูกศิษย์ที่โดดเด่นมาแต่งงานกับตระกูลใหญ่ในประเทศเชียนสุย เพื่อจุดมุ่งหมายในการแต่งงานกับองค์หญิงสิบสามในครั้งนี้ หากว่าเจ้าเอาองค์ชายเจ็ดมาที่วังเชียนสุยอย่างน้อยก็ยังมีแรงต่อสู้ได้บ้างยังไงองค์ชายเจ็ดก็เป็นถึงอันดับหนึ่งในเขาเทียนหมอทั้งสามสิบหกประเทศ คนหนุ่มในประเทศเชียนสุยเองยังมีแค่ไม่กี่คนที่สามารถสู้กับเขาได้ ข้าคาดว่าอย่างน้อยเขาน่าจะมีโอกาสถึงสามส่วน แต่ว่าถ้าเป็นองค์ชายเก้าหากว่าอยากจะให้องค์หญิงสิบสามถูกใจโอกาสคงจะเป็นหนึ่งในร้อยส่วนอ๋องหวินอู่เองก็เข้าใจว่าที่หนิงซ่างซูพูดนั้นเป็นความจริงการแข่งแย่งในครั้งนี้ดูเดือดมากที่สำคัญก็เพราะองค์หญิงสิบสามนั้นหน้าตาสวยมากและยังมีพรสวรรค์ในการฝึกฝนรวมถึงเป็นลูกสาวของอ๋องเชียนสุยทุกคนจึงอยากจะสู่ขอนางทั้งนั้นลูกสาวของอ๋องเชียนสุยมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนแต่ว่าคนที่สวยงามและโดดเด่นอย่างองค์หญิงสิบสามกลับมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นหนิงซ่างซูเห็นอ๋องวินอู่เอากล่องมาห้ากล่องก็นิ่งไปชั่วครู่แล้วกล่าวว่า อ๋องวินอู่พวกเราเองก็นับว่าคบหากันมานานแล้วอะไรที่ควรช่วยข้าก็ต้องช่วยแน่นอน ก่อนงานประลองกระบี่ องค์หญิงสิบสามจะต้องขอพบกับคนหนุ่มทุกคนที่มาที่วังเชียนสุย หากว่านางถูกใจถึงจะมีโอกาสได้เข้าไปงานประลองกระบี่ สุดท้ายคนที่แสดงได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในงานประลองกระบี่ถึงจะได้เป็นคู่หมายของนาง ที่ข้าสามารถช่วยได้ก็คือให้องค์หญิงสิบสามได้เจอกับองค์ชายเก้าแต่การที่จะผ่านด่านองค์หญิงไปได้นั้นหรือไม่ ก็ต้องดูที่การแสดงขององค์ชายเก้าเอง อ๋องวินอู่ดีใจแล้วกล่าวออกมาว่า ขอบคุณใต้เท้าซ่างซูมากหนิงซ่างซูยิ้มแล้วกล่าวว่าเจ้าอย่าดีใจเร็วเกินไปนักสายตาขององค์หญิงสิบสามสูงมากทางที่ดีให้องค์ชายเก้าส่งของที่มีราคาชิ้นหนึ่งไปให้นาง หากว่านางชอบของชิ้นนั้น โอกาสที่จะถูกใจเขาก็จะมากขึ้นยังไงการพบกันครั้งแรกก็สำคัญมาก ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง มาถึงประเทศเชียนสุยก็ให้องค์ชายเก้าถ่อมตัวให้มากโดยเฉพาะคำว่าองค์ชายทางที่ดีอย่าใช้ จะได้ไม่ล่วงเกินบรรดาองค์ชายของประเทศเชียนสุยเข้าข้าจะไปบอกเรื่องนี้กับเขาเองอ๋องวินอู่กล่าวหนิงซ่างซูนิ่งไปชั่วครู่แล้วกล่าวว่า วันนี้ก็สายมากแล้ว เวลาที่จะให้ไปพบกับองค์หญิงสิบสามคือวันพรุ่งนี้เช้าอย่าได้ไปสายเด็ดขาดอ๋องวินอู่เอากล่องทั้งห้าใบทิ้งไว้ให้หนิงซ่างซูแล้วพาจางลั่วเฉินกับทหารทั้งสิบนายกลับจวนไป อ๋องวินอู่เรียกจางลั่วเฉินมาที่ห้องตามลำพังแล้วเอากล่องยาวสองเมตรออกมาวางไว้ที่หน้าจางลั่วเฉินพลางกล่าวว่า ในกล่องนี้มีกระบี่โบราณอาวุธพิเศษระดับเจ็ดอยู่พรุ่งนี้ให้เจ้าเอากระบี่นี้ไปมอบให้กับองค์หญิงสิบสามเจ้าต้องจำไว้ว่าการที่พวกเรามาที่ประเทศเชียนสุยในครั้งนี้ คือการมาขอร้องคนจำเป็นต้องทำให้องค์หญิงสิบสามมีความสุขหากว่าองค์หญิงสิบสามมีความสุขไม่แน่ว่าเรื่องอันตรายที่ประเทศวินอูเผชิญอยู่ตอนนี้อาจจะหายไปก็ได้ จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด เก็บกล่องกระบี่ลงไปแล้วจางลั่วเฉินก็ถอยออกไป อ๋องหมินอู่นั่งอยู่บนที่นั่งพลางถอนหายใจยาวๆออกมาเขาเองก็ไม่ได้หวังกับจางลั่วเฉินเอาไว้มากแต่ว่าขอแค่มีความหวังแค่เล็กน้อยก็ต้องพยายามแย่งชิงมายังไงก็ยอมรับชะตากรรมเฉยๆไม่ได้ วันที่สองภายใต้การนำของพ่อบ้านชราของโจรสร้างสู่จางลั่วเฉินก็มาถึงที่จวนแห่งหนึ่งที่มีทิวทัศน์งดงาม นอกจากนี้องค์ชายของประเทศหัวหลงจั่วหลงหลินเองก็มาที่ด้านนอกจวนนี้ด้วยเขาเองก็มาดูตัวกับองค์หญิงสิบสามในมือของจั่วหลงหลินถือกล่องยาวหนึ่งเฉียวไว้ดูแล้วอายุประมาณยี่สิบปีเขามีหน้าตาหล่อเหลาการฝึกฝนเองก็แข็งแกร่งไปถึงขั้นลึกลับระดับสูงสุดแล้วจั่วหลงหลินยืดอกขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้สูงส่งพลางปลายตามองมาที่จางลั่วเฉินแล้วยิ้มพร้อมกับกล่าวว่า องค์ชายเก้าของประเทศวินยูจวินคนนั้นหรือจางลั่วเฉินถือกล่องเอาไว้แล้วกล่าวว่าอืม ได้ยินมาว่าประเทศซื่อฟางประกาศสงครามกับประเทศของเจ้าโจมตีจนประเทศวินดูแตกกระเจิงไปหมด พวกเจ้าไม่รู้จะทำยังไงถึงได้มาหาองค์หญิงสิบสามเหรอแววตาของจั่วหลงหลินแฝงไปด้วยการดูถูกและกล่าวออกมาองค์ชายของประเทศที่จะถูกทำลายยังไงก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาจางลั่วเฉินก็ไม่ได้แสดงท่าทีไม่พอใจออกมาแค่พูดว่านี่เป็นเรื่องของประเทศวินอู่ของพวกข้าท่านไม่ต้องกังวลใจไป จั่วหลงหลินยิ้มเย็นออกมาแล้วไม่กล่าวอะไรอีกจากนั้นไม่นานสาวใช้ที่สวมชุดคลุมสีเขียวก็เดินมา มองไปที่จางลั่วเฉินกับจั่วหลงหลินพลางกล่าวว่า พวกท่านคือองค์ชายของประเทศฮั่วหลง องค์ชายหลงหลินกับองค์ชายเก้าของประเทศวินอู่ใช่ไหม ถูกต้อง จั่วหลงหลินและจางลั่วเฉินกล่าวมาพร้อมกันองค์หญิงสิบสามตอบรับที่จะพบหน้าพวกท่านแล้วพวกท่านสามารถเข้าไปได้ สาวใช้นางนั้นกล่าวออกมา จั่วหลงหลินและจางลั่วเฉินเข้าไปด้านในพร้อมกัน เดินผ่านเฉลียงไปถึงสวนที่ปลูกต้นไม้และดอกไม้เอาไว้มากมายตรงกลางสวนนั้นยังมีทะเลสาบอยู่แห่งหนึ่ง ตอนนี้หญิงสาวอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงกลางศาลาทะเลสาบนั้นพอมองเห็นจั่วหลงหลินกับจางลั่วเฉินที่ยืนอยู่ด้านข้างทะเลสาบก็ยิ้มแล้วกล่าวว่า พวกเจ้าทั้งคู่หากว่าใครสามารถมาถึงกลางทะเลสาบได้ก่อน ข้าก็จะดูของขวัญคนนั้นก่อน จั่วหลงหลินจ้องไปที่จางลั่วเฉินแสดงรอยยิ้มอย่างมั่นใจออกมา ความเร็วเป็นสิ่งที่เขาถนัดหากว่าเขายังเทียบกับจอมยุทธขั้นลึกลับระดับสูงกลางไม่ได้ก็เป็นเรื่องแปลกแล้ว สวบ จั่วหลงหลินพุ่งไปจากทะเลสาบแล้วไปถึงเรือที่ลอยอยู่จากการกระตุ้นของลมปราณเรือลำนั้นก็มุ่งไปยังศาลากลางทะเลสาบด้วยความเร็วที่เร็วมากราวกับเป็นมังกรที่กำลังเล่นน้ำถึงจะเป็นขั้นลึกลับระดับสูงสุดก็ไม่สามารถเดินบนน้ำได้จำเป็นต้องยืมวัตถุภายนอก ตอนแรกที่จางลั่วเฉินกับลั่วซือหันเดินบนน้ำในภาพจิตครึ่งเซียนนั้นน้ำพวกนั้นไม่ได้เป็นน้ำจริงๆเป็นเพียงแค่ทำมาเพื่อกระตุ้นพลังสมาธิของจอมยุทธเท่านั้น หากว่าเป็นแต่ก่อนจางลั่วเฉินเองก็ไม่สามารถเดินบนน้ำได้ แต่ว่าพอฝึกฝนมังกรเงาขี่พายุเหินนภาแล้วจางลั่วเฉินกลับสามารถเหยียบไปบนน้ำได้เลยไม่ต้องยืมวัตถุอื่นอีก พอฝึกฝนมังกรเงาขี่พายุเหินนภาไปถึงส่วนต้นแล้วการก้าวไปก้าวก้าวก็สามารถไปได้ไกลถึงหนึ่งลี้ ตอนนี้จางลั่วเฉินอยู่ห่างจากทะเลสาบเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น สวบจางลั่วเฉินก็จอลมปราณภายในร่างขึ้นมาแล้วส่งไปยังขาทั้งสองข้างแล้วร่างกายก็พุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วกลายเป็นเงาแค่เพียงก้าวเดียวก็สามารถก้าวได้ถึงยี่สิบกว่าเมตรพอลงไปบนผิวน้ำเท้าของจางลั่วเฉินก็ลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วใช้แรงจากลมดันตัวขึ้นไปอีกครั้งก้าวที่สองเขาก้าวไปได้ไกลถึงสามสิบกว่าเมตรก้าวที่สามไปได้ไกลถึงสี่สิบกว่าเมตรตอนที่จางลั่วเฉินก้าวเท้าก้าวที่สามนั้นก็สามารถก้าวเลยจั่วหลงหลินไปได้แล้วไปอยู่หน้าเขาจั่วหลงหลินยืนอยู่บนเรือจ้องไปยังจางลั่วเฉินที่ก้าวอยู่บนผิวน้ำในใจก็ตกตะลึงอ้าปากค้างเขาเดินบนผิวน้ำได้ทำได้ยังไงนะ แม้แต่หญิงสาวที่นั่งอยู่ในศาลาเองก็ตกตะลึงจ้องไปยังชายหนุ่มที่ก้าวเดินอยู่บนผิวน้ำคิดไม่ออกว่าเขาทำได้ยังไงกัน และในตอนนี้เองจางลั่วเฉินก็ก้าวเท้าก้าวที่ห้าออกมาร่างกายของเขานั้นราวกับเป็นใบไม้ค่อยๆตกลงที่นอกศาลา องค์หญิงเชิญท่านรับของขวัญของข้าหญิงสาวที่อยู่กลางศาลานางนั้นกระพริบตาแล้วยิ้มอย่างประหลาดออกมา แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ